มาอีกแล้วศิลปินมักม่วน คุณแม่เพิ่น มื้อนี้คุณแม่ลงแพ นั่ง รับลมสบาย <laughs> ยิ้มปุยๆเยอะ <laughs> ครับมื้อนี้ศิลปินมักม่วนก็มาแวะ แพลำโขง ร้านอาหารแพลำโขง พอมาถึงก็สั่งอาหารว่างก่อนหมู่เลยมัน <laughs> อาหารก็ทยอยมา ปลาสดสด กุ้งตัวใหญ่ๆเพิ่นว่า มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ของศิลปินมักม่วน แพลำโขง <laughs> แขกมันก็เต็มแพเลยครับ ครับ แพลำโขงแป๊บเดียวอาหารเต็มโต๊ะแล้วครับ ปานเสกกันเลยครับ รวดเร็วทันใจ ตั้งปุ๊บก็ได้ปรับเลยครับ
น้องอาจารย์อีกชุดหนึ่งจ้ะ
มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ของศิลปินมักม่วน แวะมาทานอาหารที่แพลำโขง มีปลาตัวใหญ่ๆ กุ้งตัวใหญ่ๆ ปลาสดๆ กุ้งสดๆ ครับ อาหารก็มาเรื่อยๆครับ กำลังสิเต็มโต๊ะ
แซ่บหลายแซ่บ
ที่สั่งไปก็ยังมาบ่ครบครับ อ่า
ปลาเนื้ออ่อน
เอาผู้ใดก็มาเต็มจออยู่ <laughs> ศิลปินมักม่วน เต็มโต๊ะและโต๊ะยาวเลยครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติเพิ่นก็มาหลาย
ห้องพี่ห้องตุ่มห้องพี่ห้องน้อง
เต็มแพเลยนะครับนี่
พี่น้องเครื่องเดียว พี่น้องเครื่องเดียวลูกหลานมา มาร่วมกันปิดสี่มือ
<laughs> แต่ที่ว่ามีที่นั่งนะครับ ผู้ใดมาที่หลังนี่ต้อง ซื้อศาสตร์มานำ โอ้ปูนังผู้มาก่อนก็มีโต๊ะเนาะครับเนาะ
ขอบคุณเด้อที่ติดต่อกันหลายๆมือลูกหลานให้มาร่วมกันมาอีก
นี่แหละครับ ไปหาซื้อศาสตร์เตรียมไว้แล้วผู้ใดมาซา ดีก็ไปซื้อหวยเด้ ซื้อหวยก็ได้แต่กระดาษ สื่อสารยังสิได้มานั่งกินกันนี่ <laughs> คุณคุณแม่ศิลปินปล่อยพุ่น เพิ่นว่า อันนี้กิน อิ่มแล้วเพิ่นสิไปสื่อสารมา <laughs> อ่ะคุณแม่ ครับ ลาพี่น้องเพิ่น บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่น้องของศิลปินมาก